อาทุนวันนี้แกไม่ได้ไปส่ง
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดป่ามากดวงเทียนนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา
วันนี้หยุด
ก็ใช้อะไรอยู่ประจำ
อยู่บริเวณด้านหน้า ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี้ก็ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงทางเข้าของวัดป่านี้นะครับ แล้วก็ ขอเป็นสะพานบุญนะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ท่านติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดป่ามากดวงเทียนนะครับ มาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่วัดนี้นะครับ หลักๆสำคัญของการทำบุญนี้ก็คือหนึ่งการถวายสังฆทานนะครับเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่นะครับ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตนะครับเราก็ขอแนะนำให้ท่านเดินทางมานะครับ บนบานศาลกล่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินและความเป็นอยู่หรือการเรียกว่าความเจ็บป่วยนะครับ สำหรับท่านที่มีความเจ็บป่วยรักษาหาโรคไม่เจอท่านลองมาบนบานศาลกล่าวดูนะครับ จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ที่เราได้มานะครับก็คือความเจ็บป่วยนี้ เรามาบนบานศาลกล่าวนะครับเรามา หาปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านช่วยนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าด้วยความศรัทธาแล้วสำเร็จแน่นอนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ มาสักการะบูชาขอพรกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ ประดิษฐานอยู่ที่วัดป่ามากดวงเทียนแห่งนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ สำหรับสถานที่ของวัดป่ามากดวงเทียนนี้เดิมทีเก่าแก่ก็เคยเป็น เมืองนาคราชมาก่อนนะครับตามประวัติที่มีมานะครับ ก็เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับกับสถานที่ตรงนี้ณปัจจุบันเวลานี้บริเวณด้านหลังของปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่นี้เป็นบ่อน้ำใหญ่นะครับ ก็มี หินศิลาแลงนะครับเยอะแยะมากมายที่นำขึ้นมาอยู่บนขอบบ่อนะครับที่ อดีตก็เคยเป็นเมืองเป็นวังนาคราชมาก่อนเนี่ยนะครับมิฉะนั้นก็ พี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ท่านมีความสนใจเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็ขอแนะนำให้กับท่านเดินทางมาที่วัดป่ามากดวงเทียน อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ ถ้าเรามาด้วยความศรัทธาแล้วเราเชื่อเหลือเกินว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ มาสักการะบูชานะครับขอพรขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆให้กับชีวิตขอสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของท่านนะครับก็ถ้ามีเวลามาที่นี่กันเลยนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนเดินมานะครับเดินทางมาเยอะแยะนะครับ ทางไกลทางใกล้ ก็มาแก้บนบ้างก็ดีนะครับหรือว่าจะมาบนบานศาลกล่าวกันใหม่ก็ดีหรือว่าจะมาสักการะบูชาขอพรกันก็ดีก็มีกันมาทุกวันเลยนะครับ เราก็ขอเผยแผ่นะครับให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ร่วมทำบุญกันนะครับเพราะว่าสถานที่ของวัดป่ามากดวงเทียนตรงนี้ต่อจากนี้ไปก็จะมีการริเริ่มการ พัฒนาการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับ มิฉะนั้นเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่ติดตามอยู่ในช่องของเรานี้นะครับหากมีโอกาสแล้วก็ ติดตามกันมาที่นี่เลยนะครับ มา เยี่ยมชมสถานที่ของวัดบริเวณของวัดเป็นป่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติมากๆเลยนะครับ สำหรับสถานที่ของวัดนี้เดิมทีเมื่ออดีตที่ผ่านมาเคยเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนนะครับ และมาปัจจุบันณเวลานี้ก็ เกิดขึ้นเป็นวัดแล้วอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมด10 กว่าไร่นะครับ ก็ได้จากท่านผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญที่มอบถวายที่นี้ให้เป็นธรณีสงฆ์นะครับ สำหรับวัดป่ามากดวงเทียนนี้นะครับ เดิมทีก็เป็นสำนักสงฆ์มาก่อนนะครับ มาปัจจุบันนี้ก็มาเป็นวัดป่ามากดวงเทียนขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2560 ที่ผ่านมานี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้ก็ สร้างมาได้พอสมควรแล้วนะครับ มิฉะนั้นก็ พี่น้องสาธุชนนะครับที่ท่านชอบทำบุญตามวัด ท่านมีโอกาสก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็เลยมาที่วัดป่ามากดวงเทียนอำเภอแปลงยาวนี้นะครับ สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องวัดนะครับมากมายเลยนะครับเยอะเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโสธรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่วัดโพธิ์อากาศนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาอำเภอบางคล้าวัดปากน้ำโจ้โลโบสถ์สีทองนะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอพนมสารคาม วัดโพใหญ่นะครับถ้าไปสนามชัยเขตก็ วัดห้วยน้ำซับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ อำเภอแปลงยาวนี้ก็มาที่นี่เลยนะครับวัดป่ามากดวงเทียน สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและก็วัดมากมายนะครับ หรือท่านมีโอกาสก็อยู่เขตอำเภอเมืองก็วัดปราสาทโสพลนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ไปวัดบึงตะหอมสุดเขตของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ วันนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเช่นเดียวกันมีพระพุทธรูปใหญ่นะครับ เราก็ขอนำเสนอให้กับสาธุชนคนใจบุญหากท่านมีโอกาสและมีเวลาก็ท่องเที่ยวตามวัดนะครับติดตามเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ คมติอนัตสร้อยรัตน์อันนี้ชื่อช่องนะครับ แล้วท่านจะเห็นวัดอย่างมากมายแล้วท่านก็สามารถที่จะติดตามกันไปได้อย่างทุกที่นะครับที่เราได้ลงไว้ มิฉะนั้นเราก็ ขอนำเสนอและเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับหากท่านมีโอกาสก็ติดตามกันไปเลยนะครับทุกๆวันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็จะให้ท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีโอกาสมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท้าวเวสสุวรรณในตอนนี้ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าที่องค์ของท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับก็มีพวงมาลัยสีแดงอย่างมากมายเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าก็จะมี น้ำขวดนะครับ ดอกกุหลาบอะไรต่างๆทั้งหมดหรือว่า ผ้าแดงนะครับที่ห้อยกันอยู่อย่างสวยงามรอบๆบริเวณขององค์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับก็เป็นผ้าแดงที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาสักการะบูชาแล้วก็ฝากดวงไว้นะครับ การฝากดวงนั้นก็หมายความว่าเขียนชื่อและนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ ฝากให้กับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณดูแลปกปักรักษาให้ท่าน ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับก็มาทางโชคลาภนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการอยากมีโชคมีลาภก็มาขอกันดูนะครับเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนก็ได้โชคได้ลาภกันไปเยอะเลยกับสถานที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับสำหรับท่านที่ ชอบเสียงโชคเสียงลาภก็มาที่นี่นะครับ เราก็มาขอพรกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถที่จะไปขอพรกับ ท้าวมหาพรหมที่อยู่บริเวณด้านหลังได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับปู่ ศรีสุโธที่อยู่บริเวณด้านหลังขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ ก็อยู่ที่ขอบบ่อนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาแล้ว ท่านก็ไปสักการะบูชาขอพรกับ ปู่ศรีสุโธได้เลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็คิดว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องอำลาจากท่านผู้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีรถพี่น้องประชาชนก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้พบกับคลิปใหม่ๆของเราต่อไปนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็ต้องคงอำลาพาจากกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่วัดต่างๆทั่วๆไปนะครับว่าวัดไหนมีอะไรบ้างเราก็จะนำเสนอออกมา แล้วก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนสวัสดีครับ